ณ ห้องประชุมโรงแรมฮิลตันภูเก็ตอาคาเดียรีสอร์ทแอนด์สปา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเวทีระดมความเห็นร่วมภาครัฐ เอกชน กำหนดทิศทางส่งเสริมการตลาดพื้นที่ภูเก็ต กระบี่และพังงา หวังกำหนดจุดขายของ 3 จังหวัด ให้มีความโดดเด่น เชื่อมโยง และดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น โดยได้มีข้อสรุปกำหนดจุดขายเชิงคุณค่า หรือ The Journey of True Happiness โดยดึงจุดเด่นของแต่ละพื้นที่มาเป็นจุดขาย ดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ เพื่อเพิ่มรายได้เข้าสู่ประเทศ ด้านนายกลินสารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายธวัชชัยอรัญยิก แถลงข่าวภายหลังการประชุมระดมความคิดเห็น ร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อบูรณาการทิศทางส่งเสริมการตลาดของพื้นที่ภูเก็ต กระบี่และพังงาว่า เพื่อรวมตัวกันกำหนดจุดขายของทั้ง 3 จังหวัด ให้มีความโดดเด่น และเป็นการเชื่อมโยง รวมไปถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และพื้นที่นั้นๆอีกด้วย โดยผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ มาทั้ง 3 จังหวัด ทั้งภูเก็ต พังงา และกระบี่ ณ โรงแรมฮิลตันอาคาเดียรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ต โดยที่ประชุมได้มีการกำหนดความเป็นตัวตนของแต่ละพื้นที่ และมีการกำหนดเป็นจุดขายเชิงคุณค่า โดยจุดขายเชิงคุณค่า หรือ The Journey of True Happiness นั้นกำหนดให้ภูเก็ตเป็นความสุขจากความหลากหลายทางวัฒนธรรม Journey of Happiness กระบี่ ความสุขจากธรรมชาติที่น่ารักน่าอยู่ ส่วนจังหวัดพังงา ความสุขจากความสงบและมิตรไมตรี ซึ่งทั้ง 3 พื้นที่มุ่งเน้นที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณค่า ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ โดยนักท่องเที่ยวก็จะมีความเต็มใจที่จะใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลในการท่องเที่ยวทั้ง 3 พื้นที่เช่นกัน